เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ของแบรนด์มิชิก้านะครับผมสำหรับรถรุ่น ISUZU D-MAX สองพันยี่สิบ นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ด้านในกล่องกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง หลังจากแกะกล่องมานะครับผมก็จะเป็นตัวหน้ากากนะครับ ตรงรุ่น ISUZU D-MAX ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้นะครับผมวัสดุการออกแบบนะครับ ก็จะเป็นหน้ากากสีดำด้านนะครับ ทนต่อความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ด้านล่างนะครับคำว่า Isuzu นะครับสำหรับตัวจอเครื่องเล่น Android ตัวนี้นะครับผมมีขนาดจออยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ Capacitive นะครับผมสามารถสัมผัสลื่นไหลและใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วสำหรับตัวด้านหลังเครื่องเล่นนะครับผมมีรูระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานเครื่องเล่นนะครับ จะทำให้เครื่องเล่นไม่ร้อนไวนะครับ แล้วก็จะเป็นกิ๊บล็อกความปลอดภัยนะครับ ของตัวเครื่องเล่นและหน้ากาก แล้วก็คอนโซลรถนะครับ มีมาให้ถึง สี่ ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผมสำหรับเอ่อระบบของเครื่องเล่น Android ตัวนี้นะครับผมมีระบบปฏิบัติการ Android เก้า นะครับ มีแรม สอง รอม สามสิบสอง นะครับ ซี พี ยู เป็น สี่ คอร์นะครับผม ตัวนี้สามารถใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ เสถียรมากๆนะครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ชิ้นอื่นกันนะครับผม ก็จะเป็นคู่มือของตัวเครื่องเล่นนะครับ มาให้ หนึ่ง ชุด แล้วก็จะเป็นปลั๊กเครื่องเล่นนะครับ มาให้ หนึ่ง ชุด แล้วก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับสำหรับเอาไว้ต่อกับตัวรถนะครับผมไม่ต้องตัดต่อสายใดๆในรถนะครับ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี แถมมาให้ สอง ชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นปลั๊ก เอ วี in เอ วี out นะครับ เอาไว้ต่อซับวูฟเฟอร์ แล้วก็สามารถต่อจอเพดานได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นปลั๊กกล้องมองหลังนะครับผม แล้วก็จะเป็นเสา จี พี เอส นะครับ มาให้ หนึ่ง ชุดนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่มองหาเครื่องเล่น Android นะครับ ตรงรุ่น D-MAX ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แบรนด์มิชิก้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมอ้ำ พีวัน คาร์ดิโอ lover ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย